บันทึกภาพสดๆครับจากอิตาเลียนไทยดอนเมืองครับไฟไหม้อิตาเลียนไทยตอนนี้รถดับเพลิงยังไม่เข้ามาเลยครับ ไหม้ตอนนี้ไหม้ประมาณหลัง10-30หลังคาเรือนแล้วครับ ตอนนี้รถดับเพลิงก็ยังไม่มานะครับเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นชุมชนวันเวย์ครับชุมชนแออัดมาก
แต่เมื่อกี้มีเสียงกลัวกลัวมันจะร้อนมากเลยอะเมื่อกี้แบบน่ากลัว
ผ่านมาร้อนๆมากเลยครับตอนนี้กำลังแบบ ไฟกำลังลุกมากเลยครับตอนนี้รถดับเพลิงยังเข้าไม่ทันนะครับได้ยินเสียงหวออยู่แต่รถดับเพลิงเข้าไปได้ไม่กี่คันครับ
เป็นวันเว
ประมาณ 2คันครับมันเป็นวันเวย์ครับแล้วมันแคบมากตอนนี้ชุมชนแออัดมากครับ ดูเพลิงกำลังลุกไหม้ครับ
โอ้ยมันใกล้มากเลยอะ
กำลังจะลุกลามไปบ้านอื่นครับตอนนี้
โอ้ยแรงมากเลยอะ
แต่ที่น้ำมันดับ ตอนนี้น้ำดับได้ก็เป็นลุก เป็นควันที่ดับเพลิงดับอยู่ครับ เพราะถ้าไฟลุกควันจะไม่เยอะขนาดนี้
มันตัดกระแสไฟยังก็ไม่รู้ถ้าไม่ตัดก็ดับไม่ได้ด้วยนะ อุ๊ยขนลุกอ่ะ
ถ่ายข้างบน ดูเปลวควันครับหมอกดูชุมชน ครับ เพราะสร้างอิตาเลียนไทยในชุมชนในอันนี้ครับเป็นบ้านไม้ครับมันก็ธรรมดาครับ
เข็ม
เป็นเหมือนแคมป์คนงานนะครับเป็นแคมป์คนงาน ที่สร้างด้วยไม้แล้วสังกะสีนะครับมันเกิดอาจจะ ไฟลัดวงจรได้ครับต่อกันหลายสายนะครับ
ครับขณะนี้นะครับ Facebook ของไทยรัฐนะครับพาสมาชิกแฟนเพจแล้วก็คุณผู้ชม มาติดตาม เหตุการณ์เพลิงไหม้แคมป์พักคนงานของบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ ซึ่งอยู่ในซอย ประชาอุทิศซอย 6 นะครับเชื่อมต่อกับถนนสงประภานะครับ พื้นที่ของเขตดอนเมืองครับ ตอนนี้นะครับเพลิงได้ลุกไหม้ไปแล้วกว่า 15 หลังคาเรือนถึง 20 หลังคาเรือนนะครับเป็นแคมป์พักคนงานปลูกติดต่อกัน จำนวนหลายหลังคาเรือนนะครับก่อนหน้านี้มีเสียงดังคล้ายกับเสียงดังคล้ายระเบิดนะครับเป็นระยะระยะนะครับคาดว่า น่าจะเป็น เสียงดังออกมาจาก ในบ้านที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิง จากสำนักงานต่างๆนะครับจากสรพต่างๆจากสถานีดับเพลิงต่างๆแล้วก็รวมทั้งอาสาสมัครนะครับ อยู่ระหว่างทำการใช้น้ำเพื่อที่จะเข้าควบคุมเพลิงในขณะนี้นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าต้นเพลิงนี้เกิดขึ้นที่ตรงจุดไหนนะครับพื้นที่โดยรอบเนี่ยนะครับกว้างพอสมควรแล้วก็บริเวณจุดนี้นะครับมีชุมชนนะครับมีบ้านเรือนของประชาชนปลูกติดกันอยู่ จำนวนหลายหลังคาเรือนนะครับทางด้านฝั่งนู้นนะครับที่ผมแพนกล้องให้ดูนะครับเป็นบ้านเรือนของประชาชนนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างสกัดกั้นนะครับให้เพลิงนั้นไม่ลุกลามไปทางทิศทางนั้นนะครับถ้าเกิดว่าลุกลามไปทิศทางตรงนั้นนะครับก็อาจจะ ลุกลามไปที่บ้านเรือนของประชาชนที่ปลูกอยู่ติดบริเวณนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ที่ใช้ถนนวิภาวดีนะครับวิภาวดีด้านขาออกนะฮะจากลาดพร้าวมาเลยหรือว่าช่วงหน้าดอนเมืองนะครับเขตดอนเมืองนะครับหากพบ รถดับเพลิงหรือรถของอาสาสมัครนะครับช่วยหลีก ให้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าที่หลายส่วนหลายภาคส่วนนะครับกำลังระดมกำลังมาที่นี่นะครับหากใครที่เจอรถดับเพลิงในเส้นทางย่านของดอนเมืองหลักสี่บางเขน นะครับแล้วก็แถวๆวัชรพลรอบๆบริเวณของเขตดอนเมืองเนี่ยนะครับก็ขอให้ ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้หลีกเลี่ยงรถดับเพลิงด้วยนะครับ และนี่คือ รถยนต์นะครับที่จอดอยู่ใกล้เคียงตรงนี้นะครับ จากที่ผมสังเกตด้วยสายตานะครับมีลุกไหม้ไปแล้วนะครับนี่ป้ายแดงเลยนะครับ1 2 3 3 คัน4 คัน5 คันนะครับเท่าที่ตรวจสอบแล้วก็ยัง ตรวจสอบไม่ละเอียดนะครับเบื้องต้นเนี่ยมีรถถูกเพลิงไหม้เนี่ยไปแล้วประมาณ5 คันเท่าที่ผมเห็นนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็ยังไม่สามารถเข้าตรวจสอบได้นะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้ เข้าไปนั้นค่อนข้างที่อันตรายนะครับ ส่วนผมเองนะครับอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วนะครับอยู่หลังเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ คาดว่าตอนนี้นะครับ จากการสอบถามทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับเขาบอกว่ายังไม่สามารถที่จะ ควบคุมเพลิงได้นะครับแต่ว่า พยายามจะ ตีวงล้อมของเพลิงนะครับเพื่อที่จะให้เพลิงนั้นอยู่ในวงจำกัดไม่ลุกลามไปยิ่งกว่านี้นะครับ จะเท่าที่สังเกตนะครับ เพลิงที่ลุกไหม้แคมป์พักคนงานเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แคมป์พักคนงานเนี่ยจะเป็นทำด้วยไม้ นะครับแล้วก็สังกะสีนะครับทำให้ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีในการลุกไหม้นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงปะทุขึ้นมาเป็นระยะนะครับเสียงดังนะครับ เสียงปะทุขึ้นมาเป็นเสียงดังคล้าย ไม่ใช่ระเบิดนะครับเป็นเสียงปะทุดังขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาณตอนนี้นะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้ดับเพลิง อย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้ดับเพลิงกำลังตีวงล้อม บริเวณของเพลิงนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมจะให้เห็นของลักษณะของควันนะครับ เป็นสีดำนะครับก่อนหน้านี้เป็นสีดำนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะครับ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะครับเนื่องจากว่า นักดับเพลิงเนี่ยเดินทางมาค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ใช้น้ำหลายหัวฉีดด้วยกันนะครับ คาดว่าอีกไม่เกิน10นาทีหรือ15นาทีนะครับเจ้าหน้าที่น่าจะควบคุมเพลิงได้นะครับแต่ว่าจากที่เราเห็นเนี่ยแสงเพลิงยังคงมีอยู่แสงเพลิงยังไม่หมดไปนะครับยังคงลุกลามไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จุดที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นคือเป็นบ้านไม้2ชั้น นะครับเป็นลักษณะบ้านไม้2ชั้นที่กำลังลุกลามไหม้อยู่ตอนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับเป็น2ล็อกแบ่งเป็น2ล็อกนะครับเป็น เราได้รับรายงานเบื้องต้นเนี่ยนะครับเป็นแคมป์พักคนงานนะครับซึ่งปลูกติดกันเนี่ย หลายห้องเลยทีเดียวนะครับ มีคนถามว่าตรงไหนนะครับพื้นที่ไหม้ตรงนี้อยู่ในเขตของดอนเมืองนะครับประชาอุทิศซอย6นะครับเชื่อมต่อกับถนนสงประภานะครับถนนสงประภาเส้นสงประภาเนี่ยใครอยู่แถวนั้น เจอรถดับเพลิงเนี่ยนะครับกรุณาให้ความร่วมมือหลีกเลี่ยงชิดขอบทางด้านซ้ายให้รถดับเพลิงมาไปก่อนด้วยนะครับ การ เรายังไม่ได้รับรายงานว่ามี ผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตหรือไม่นะครับเรา ยังทำการตรวจสอบไม่ได้ณขณะนี้นะครับแต่เบื้องต้นเราสอบถามจากเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ดูแลเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่ ผู้ที่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับไปทำงานยังไม่กลับนะครับเป็น แคมป์พักคนงานของบริษัทอิตาเลียนนะครับ ขอบคุณสำหรับ user นะครับขอบคุณสำหรับสมาชิกแฟนเพจที่คอมเมนต์ส่งกำลังใจมาให้กับเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับบอกว่าหลายคนบอกว่าขอให้ปลอดภัย นะครับเพจไทยรัฐทีวีอย่างที่บอกนะครับมีเหตุการณ์ อะไรที่ด่วนเหตุการณ์ต่างๆนะครับเราจะนำมาให้คุณผู้ฟังให้คุณผู้ชมนั้นได้ ชมกันสดๆผ่าน Facebook Live ของไทยรัฐนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีนักดับเพลิงเข้ามา หลายหน่วยแล้วนะครับก็พยายามที่จะใช้ น้ำ ฉีด ล้อมเพลิงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหยุดพูดสักพักหนึ่งนะครับเพื่อจะให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียง ที่มันปะทุขึ้นมาเนี่ยนะครับเมื่อกี้ดังขึ้นหลายรอบแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตหรือเปล่านะครับเรายังตรวจสอบไม่ได้เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับมองดู แคมป์พักคนงานแห่งนี้ ไหม้ เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ไหม้เกือบทั้งหมดแล้ว นะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับคนที่เป็นคนที่พักอยู่ที่นี่นะครับเชื่อว่าทรัพย์สินหลายอย่างทั้งเสื้อผ้าทั้งอุปกรณ์ดำรงชีวิต น่าจะถูกเผาไหม้ไปหมดแล้วนะครับยังไงก็เอาใจช่วยนะครับ แต่ ท้ายที่สุดเลยนะครับขออย่าให้ มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ เจ้าที่พยายามที่จะเข้าไปฉีดรถที่เกิดเพลิงไหม้ นะครับเมื่อสักครู่นี้มีเพลิงปะทุขึ้นมาจาก บริเวณรถกระบะทั้งสองคันนี้นะครับที่เกิดเพลิงลุกไหม้ไปก่อนหน้านี้ นะครับคันแรกที่เห็นนะครับเป็นกระบะอีซูซุสีดำ นะครับ4ประตูและอีกคันหนึ่งเป็นยี่ห้อฟอร์ด แล้วก็อีกคันหนึ่งน่าจะเป็นโตโยต้าวีโก้นะครับ
รถเกมจอดไม่รู้เป็นไรไหมหน้าบ้านไม่เป็นไรเนาะ
หลอกมาบอก
หลอก
ยังไงพวกเขมรที่เดินมาไง
หมดเลยวะ ดับไม่ทันหรอก
หลังที่ซีที่กำลังหน่วยวะ
ทำไมมันเข้ามาตรง